ค่ะวันนี้นะคะ Ladda pa tour นะคะ จะพามาเก็บข้าวโพดกันนะคะ เห็นไหมคะมีข้าวโพดเยอะแยะเลยค่ะนี่นี่ข้าวโพดเยอะแยะเลย นี่ เพราะว่าวันนี้น้องแอนเขาเปิดให้เปิดให้เก็บกันนะคะ โลละสามสิบเก้านะคะ วันนี้คือใครอยากได้เท่าไหร่ก็เก็บเอานะคะ เดี๋ยวเก็บข้าวโพดกันค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ น้องแอนคะวันนี้เปิดอ่าเปิดให้เก็บข้าวโพดนี่ขายยังไงคะข้าวโพดเรา
ค่ะ ค่ะ โลละสามสิบเก้าค่ะ
โลละสามสิบเก้าก็คือ แล้วแต่ใครจะเก็บเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อ๋อใครอยากเก็บเท่าไหร่ก็เก็บมาเนาะ
โอเคแล้วลักษณะการเก็บล่ะดูแบบไหนว่ามันแก่ไหนให้ดูสักต้นหน่อยสิไหนไหนดู
นี่ไง
เดี๋ยวเขาให้หักเองเลยนะคะ เราต้องดูเป็นด้วยดูว่าดูตรงไหนมัน
อ่าใช่มันจะมีอ่าอย่างเงี้ย
ต้องดูว่า <laughs> ไอ้นี่มันภาษา
มันจะมีอันเนี้ย ไอ้ขนมันอ่ะขนมันต้องดำนะคะขนมันต้องดำแล้วก็มันต้อง
เออเห็นไหม เออ
อ้วนๆอย่างนี้ค่ะ
ต้องฝักใหญ่ๆใช่ไหม
ฝักใหญ่ๆอ้วนๆอย่างเงี้ยมันก็จะ
แล้วก็ดูเม็ดด้วยดูเม็ดมันจะเห็นไหมคะนี่เม็ดมันจะต้องเนี่ยเห็นไหมแข็งแข็งหน่อยนึง
อ่า นี่
แต่เป็นพันธุ์อะไรคะข้าวโพดเราพันธุ์อะไรคะ
พัน หวานมาก sweet
sweet super sweet ใช่ไหม
very sweet super sweet
เอา super sweet ค่ะ มา
อืม
เห็นไหมได้แล้วหนึ่งฝักค่ะ ผลงานน้องแอนเองเจ้าของฟาร์มเก็บให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเนาะตรงไหนมันจะมีอีกเนาะ
มีอยู่ลึกๆตอนตรงนี้เขาเก็บหมดแล้ว
โอ้ตอนนี้คนเก็บเยอะ วันนี้คนมาเก็บเยอะค่ะ
คนเก็บเยอะเขาก็
ดูคนค่ะ คนเก็บเยอะเด็กๆสนุกสนานกันเลยค่ะ เห็นปะโน่นเด็กๆมากันเต็มเลย ชอบ เข้าป่า
ที่เก็บไม่เป็นก็
เห็นไหมไม่รู้ว่าแก่ไม่แก่ใช่ไหม นี่เห็นไหมเราต้องดูค่ะว่ามันแก่ยังไง
อย่างเงี้ยเห็นไหม
ไอ้ขนมันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลคือมันแก่แล้ว
ค่ะน้ำตาลค่ะ แก่แล้วมันก็จะขนก็จะสีน้ำตาลเหรอ
นี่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 เห็นไหม ช้าหน่อยนะคุณ นี่ค่ะ โอ้เห็นไหม
นี่ นี่
เออเห็นไหม
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม
สวยมาก น่ากลัวจะหวานมากเลยเนี่ย
หวานกัน มันพันธุ์ซุปเปอร์เทิร์ดค่ะ
ใส่ถุงกัน super sweet นะคะคันนี้
super sweet sweet มันหวานมากค่ะหวาน
หวานอยู่แล้วเนาะ
บางคนเขาเก็บไม่เป็นด้วย
เขาจะไม่ได้ฝักที่มันแก่อาจจะเป็นนิ่มๆไปนะคะต้องดูขนมันขนมันจะสีน้ำตาลเข้มค่ะ
เก็บไม่เป็นนะ เอาเยอะไหม
เอาเต็มถุงเนี่ยแอน
หนูก็ต้องไป
เธอปอกให้ฉันเสร็จเลยเหรอเดี๋ยวฉันปอกบ้างไม่ปอกบ้างก็ได้เดี๋ยวฉันเก็บเองก็ได้ฉันฉัน
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะหนู
ฉันค่อยๆหาเอง
โอเค
โอเคโอเคเธอไปงานมาเลย
ขอบคุณนะคะลูกค้าน่ารักค่ะ
เห็นไหมคะโอเคค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะน้องแอนเจ้าของฟาร์มรวยแล้วรวยแล้วคนเนี้ย เดี๋ยวเราหาดูกันนะคะค่อยๆดูกันหน่อยว่ามันเอ้ยแก่เป็นอย่างไรนี่ค่ะ นี่นี่ก็น่าจะได้อยู่นะคะ เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้นี่ต้องเป็นสีน้ำตาลนะคะนี่สีน้ำตาลแล้วแล้วเดี๋ยว ดูจับดู ก็น่าจะได้อยู่ค่ะเห็นไหมคะนี่เราหักเอาเลย หักเอาเลยนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ อือหือสนุกก็เลยวันนี้ ก็ตกละโลละสามสิบเก้าโคนนะคะ ตีซะว่าสี่สิบอ่ะสี่สามสิบสองร้อยกว่าค่ะ ต่อกิโล ไปอีกนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไฮ <laughs> นี่ค่ะเด็กๆเก็บ <laughs> เด็กๆเก็บข้าวโพดกัน เด็กๆเก็บเยอะนะคะ สนุกสนานกันเห็นไหมคะ ในป่าข้าวโพดกัน เดี๋ยวจะดูข้างหลัง นี่ค่ะ ข้าวโพดเยอะมาก ข้าวโพดเยอะมากนะคะ เราอยู่ในป่าข้าวโพดกันตอนนี้ มาเก็บข้าวโพดด้วยกันค่ะ ใครจะเอากี่โลคะ มานะคะ ให้ดูข้าวโพดนะคะ คนอ้วน ให้ดูป่าข้าวโพดค่ะนู่นเห็นไหมคะ โอ้โห ข้าวโพดเขาเยอะมากนะคะ คือใครเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไปแล้วแต่นะคะ นี่คนมาเก็บเห็นไหมคะ ผู้ใหญ่พาเด็กๆมาสนุกสนานกันค่ะ คือแล้วแต่ใครจะเอากี่โลนะคะ เขาให้เก็บเองนะคะ นู่นบ้านแอน ร้านแอนเขามีขายหลายอย่าง มันฝรั่งก็มีค่ะ มีหลายอย่างนะคะ เห็นคนเก็บไหมคะนุ่น สนุกสนานกันเพลินเลยค่ะ นู่น ใครจะเอากี่โลคะ หวานๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวโพด super sweet ค่ะ super sweet จะหวานมาก แล้วก็เขาบอกว่าหวานมากอะ่ะ ต้องดูต้องดูให้เป็นนะคะ ว่าฝักมันแก่เป็นยังไง คือเด็กๆบางทีไม่รู้ นี่มันฝักเล็กเราก็ไม่เอา มันยังไม่แก่เต็มที่นะคะ เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆดูเรื่อยๆนะคะ หาฝักที่มันแก่ๆหน่อย อุ้ยคันนะคะ ถ้าใครไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาคันแน่ๆเลยค่ะ นี่อันนี้แก่แล้วค่ะเห็นไหมใบแห้งเลย เดี๋ยวต้องดูกันฝักอ้วนพอป่ะ ดูฝักนะคะ ไว้แกะดูได้แอนบอก โอ้ได้อยู่ค่ะได้ค่ะเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมนี่ นี่ค่ะ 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 แก่แล้วค่ะอันนี้แก่แล้วเด็ดได้นะคะ หักลงเลยค่ะโอ้ฝักใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ โอ้ ฝักใหญ่มากอ่ะ คือมันอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ได้ฝักใหญ่มากจริงดูค่ะ ใหญ่มากเบ้อเร่อเลย โลนึงก็น่าจะได้สักประมาณ สามฝักก็น่าจะโลแล้วมั้งคะเนี่ยสามสี่ฝักก็น่าจะโลแล้วค่ะ <laughs> เห็นไหมคะคนมาเก็บเยอะๆสนุกสนานกันค่ะ ไปนะคะไปนะคะ เห็นไหมคะเยอะหลายไร่ค่ะตรงนี้ คนเก็บเยอะค่ะโอ้ยมันเขาแหละดูนู่นจะให้เห็นว่ามีคนเก็บนะคะ เห็นไหมคะเขาต้องดูว่าแค่ไหนนะคะแค่ไหนแก่ต้องดูนะคะ มันมีเยอะ มันมีหลายรุ่นค่ะ เก็บได้เรื่อยๆนะคะโอ้ยช่องร่องนี้คนเดินเยอะอ้าวไฮฮัลโหลฮัลโหลไฮเพื่อเช็คดิเห็นไหมคะอันนี้ก็น่าจะแก่แล้วค่ะเนี่ยฝักนี้น่าจะแก่แล้วจะหักเออหักหักค่ะหักเลย ได้หลายฝักแล้วเหรอ
เก็บข้าวโพดกันค่ะ
การเก็บนะคะข้าวโพดเราจะต้องดูฝักที่มันแก่นะคะ ฝักที่แก่ก็คือต้องมีต้องมีไอ้สีเข้มๆค่ะ ต้องมีไอ้เขาเรียกอะไร ขนมันสีเข้มๆนะคะ เห็นไหมต้องขนสีเข้มนี่โอ้โหแต่ละฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะพันธุ์ที่ปลูกก็คือซูเปอร์สวีทค่ะหวานมากหวานมากนะคะซูเปอร์สวีทจะหวานมากโอ้คนเก็บเยอะค่ะ เห็นไหมคะดูคนค่ะคนมาเก็บก็คือพาลูกพาหลานมาสนุกสนานกันเห็นไหมคะนู่นค่ะ เห็นไหมคะนู่นค่ะเห็นไหมเห็นคนเก็บไหมคะเห็นไหมคะฮัลโหลฮัลโหลไฮไฮไม่ฟังเลยเขาเก็บกันเพลินกันสนุกกันค่ะลูกเด็กเล็กแดงสนุกกันตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะคะมีหลายไร่ค่ะข้าวโพดค่ะโอ้โอ้โอ้เล่นกันเพลินเลยเด็กๆเยอะนะคะ มันจะมีหลายรุ่นนะคะ รุ่นนี้ไมซ์ภาษานี้เขาเรียกว่าไมซ์ค่ะ มีรุ่นลูกเล็ก ลูกน้อย ลูกใหญ่นะคะ
ชื่อวิทยาศาสตร์ซีเมลีนนะคะ
นู่นค่ะ คนเก็บเห็นไหมคะ
อยู่ในวงศ์เกมิเนอีค่ะ
อุ้ยคันเคอะเคอะคันนะคะ ใบมันคันนะคะไฮไฮไฮวุ้นมาเงี้ยกิโลดูโฟยิ้มถามไม่ตอบพาลูกพาหลานมาเก็บสนุกสนานกันเลยค่ะอุ้ยใครเด็ดทิ้งนะเนี่ย มีคนเด็ดทิ้งด้วยค่ะ เด็กๆมันไม่แก่ นี่ นี่เห็นไหมแอนไม่เข้ามาคุมเห็นไหมล่ะ นี่ เด็กๆเด็ดทิ้งเลย ไม่แก่พอไม่แก่เขาทิ้งเลย
ประโยชน์บำรุงสายตา
ต้องดูดีๆนะคะ ของเขาจะได้ไม่เสียหายนะคะ คันค่ะ ใบมันคัน เดินใกล้ไม่ได้ยังดีนะใส่แขนยาวมาค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวโพดจะเยอะมาก คือคือเขาเก็บไปแล้วเป็นเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ เพราะต้องดูดีๆค่ะ มีฝักเล็กฝักใหญ่ฝักน้อย นี่ก็น่าจะได้เห็นไหมแห้งแล้วนี่ นี่ไอ้ฝอยๆนี่มันแห้งแล้ว ใหญ่ไปเรื่อยเลย
มีวิตามินเอ
แก่หรือเปล่าเนาะ
บี และแร่ธาตุสูงค่ะ
ไม่แก่ดีค่ะ แก่ดีก็เอาไว้ก่อนเนาะ เราต้องดูดีๆค่ะ
มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ
ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วนะคะ เกือบทุ่มแล้วดูแสงตะวัน แสงตะวันยังจัดแจ๋อยู่เลยนู่นค่ะ แสงตะวันยังส่องมาอยู่เลยนะคะ
ป้องกันโรคเลือดได้ด้วยค่ะ
ไร่ข้าวโพดสวยงามค่ะ สวยงามนะคะ อยู่กลางไร่ข้าวโพดค่ะวันนี้มาเก็บข้าวโพดกันนะคะ ใครจะช่วยกัน ใครจะเอากี่โลก็บอกมาค่ะ อร่อยนะคะข้าวโพดซูเปอร์สวีทค่ะ หวานค่ะหวาน หวานมาก ดูค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูที่มันแก่ๆร่องนี้น่ากลัวคนเดินบ่อยค่ะ ดูค่ะ รอยหักเป็นเต็มเลยนี่ รอยคนหักไป
ข้าวโพดเป็นพืชล้มลุกนะคะ อายุสั้นค่ะ ต้นและใบยังเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยค่ะ
เยอะมากนะคะ โอ้ เยอะค่ะเยอะ นี่น่ากลัวแก่แล้วแหละเพราะร่วงไปหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย เอาฝักนี้แหละค่ะ โอ้ นี่หักมาแล้วนะคะ เราจะเอาหนึ่งถุงอะค่ะ หนึ่งถุงนะคะ แกะนี่ก็น่าจะแก่อยู่ฝักใหญ่ๆนะคะ อืมโอ้นี่แข็งโป๊กเลยเนี่ย ดูข้างในค่ะ ดูข้างในหน่อยนะคะ ข้างในอุ้ย มีหนอนน่ะ หนอน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาเก็บข้าวโพดนะคะ ได้เยอะแล้วค่ะ เต็มถุงค่ะ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวทานข้าวโพดด้วยกันนะคะ ซูเปอร์สวีทค่ะ หวานค่ะ Ladda pa tour ค่ะ บ๊ายบายค่ะ